โอ้โห เหลือๆครับแล้วก็การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่นะครับ 99% นั่นเองนะครับ ในปี 2025 HP Omen มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คืออย่างหลักๆเลย แต่รอบนี้อัปเกรดนะครับ Omen Tempest Cooling Pro นะ เพราะฉะนั้นชุดระบายความร้อนตัวนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนนั่นเองนะ แต่ว่าในรอบนี้ปีนี้เพิ่มโหมด Unleash เพิ่มขึ้นมานะ Unleash โอ้โห แปลเป็นไทยแปลว่าปลดปล่อย นั่นก็คือพูดง่ายๆครับ โหมดสำหรับการ OC นะ เพราะว่าเครื่องนี้สามารถที่จะ OC ได้อย่างละเอียดนะครับ รุ่นนี้ที่ตั้งอยู่ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ตัวท็อปสุดแรงสุด แต่ถ้านับเอาแค่ความพรีเมียม รุ่นนี้ติด top chart อย่างแน่นอนกับ HP Omen Max 16 ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะ วันนี้เราอยู่กับ Notebook Gaming ตัวท็อปรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง HP นะในชื่อ HP Omen Max 16 นั่นเองนะเป็นการอัปเกรดขึ้นมาจากในรุ่น HP Omen 16 นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย HP Omen 16 ถ้าย้อนกลับไปปีก่อน มันก็คือตัวท็อปของทาง HP นั่นเองนะแต่ว่ารอบนี้ในปีนี้ HP รอบนี้นะครับก็อัปเกรดยกเครื่องตัว Omen 16 ขึ้นไปให้มัน top tier ให้มันเทพกว่าเดิมอีกนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัสดุงานประกอบ หรือว่าเรื่องของชุดระบายความร้อนด้านในที่มีการอัปเกรดยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับดีไซน์ลักษณะหรือว่าภาษาการออกแบบยังคงเป็น HP Omen 16 ที่เรารู้จักคุ้นชินกันอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งสเปคที่ผมได้มารีวิวในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นสเปคตัวท็อปสุดของเขานะครับ CPU เนี่ยก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ แล้วก็จับคู่การ์ดจอที่เป็น NVIDIA RTX 5080 นั่นเองนะครับ แล้วก็ราคาเครื่อง 125,500 บาทนั่นเองนะครับ แต่ว่าเขาจะมีตัวเริ่มต้นของเขานะครับ ก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 275HX เหมือนกันนะครับ แต่ว่าลดการ์ดจอเป็น NVIDIA RTX 5070 Ti นั่นเองนะครับ ราคาเครื่องนั้นก็จะอยู่ที่ 95,500 บาท ในส่วนของดีไซน์ภายนอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบไวๆแล้วกัน เอกลักษณ์ครับ ยังคงเป็นเอกลักษณ์ดีไซน์ข้างนอกนะครับ โดยรวมไม่ได้เปลี่ยนไปจากในตัวปี 2024 หรือว่าปีก่อนๆเลยนะครับ มีแค่ตัว Omen สีดำจบแค่นั้นเลยครับ แล้วก็เรื่องของวัสดุงานประกอบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพลาสติกนะครับที่เป็นวัสดุรีไซเคิลแล้วก็ผสมกับตัวอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ ซึ่งยังไงเนี่ยงานประกอบแข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของแกนมันพับหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยความแข็งแรงยังคงเดิมอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของวัสดุพื้นผิวนะครับเรื่องของสีเนี่ยก็แน่นอนว่าเนี่ยครับมันเป็นรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับ แต่ว่า เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะจับบ่อยๆ หรือว่าคนที่มือเปียกอย่างเช่นผมเนี่ยจับบ่อยๆ มันจะเป็นคราบมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าทำความสะอาดยากหรือเปล่า ไม่ยากอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างนะครับก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์นะครับ ก็คือเรื่องของตัวช่องดูดลมเย็นด้านใต้นะครับที่ซ้อร่องเป็นแถวเดียวแบบนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ดูดลมเย็นนะครับซ้ายขวาบริเวณนี้ซ้อร่องตรงบริเวณพัดลมนะครับ แล้วก็ยางรองแถวยาวแบบนี้นะครับ ก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์เดิมๆอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของช่องระบายความร้อนนะครับก็ยังคงเป็นด้านหลัง 2 ช่องนะครับ แล้วก็ออกด้านข้างอีกทั้งหมด 2 ช่องเป็นทั้งหมด 4 ช่องนั่นเองนะครับ ยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่า ปรับไปใช้ดีไซน์การจัดชุดระบายความร้อนด้านหลังที่เป็นทั้งแถบเหมือนในบางรุ่นที่มีการอัปเกรดไปใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ยังคงใช้ดีไซน์เดิมอยู่นั่นเองนะครับ พอร์ตการใช้งานสักหน่อยละกัน เอาเริ่มจากฝั่งซ้ายเลยละกันนะครับ ก็จะเป็นตัว Thunderbolt 4 ทั้งหมด 2 ช่องนะครับ แล้วก็ถัดต่อมานะก็จะเป็น Audio Combo Jack 3.5 มิลนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นตัว USB 3.2 Type A นะครับ 1 ช่อง แล้วก็จะเป็น HDMI 2.1 นะครับ และ RJ45 ที่เป็นความเร็ว 2.5 กิกนะครับ แล้วก็จะเป็น Power Adapter แบบหัวกลมด้านนี้ แล้วก็ฝั่งขวาสุดท้ายนะครับก็จะเป็น USB 3.2 Type A นะครับทั้งหมด 1 ช่องนั่นเองนะครับแอบเสียดายที่ Thunderbolt ยังเป็น Thunderbolt 4 ทั้ง 2 ช่องอยู่ ซึ่งผมมองว่าราคานี้น่าจะเป็น Thunderbolt 5 อย่างต่ำนะ ให้มาสักช่องก็น่าจะกำลังดี หรือดีที่สุดก็คืออัปเกรดเป็น 2 ช่องไปเลย น่าจะโอเคที่สุด เปิดมือเดียวได้สบายๆนะครับ แต่ว่าเวลาแง้มเวลาเปิดอาจจะยากหน่อยนะ เนื่องจากว่ามันจะมีการทำแม่เหล็กนะครับทำแผ่นแม่เหล็กดูดนะครับตรงบริเวณบานพับด้านบนบริเวณนี้เอาไว้นะครับ ส่วนเรื่องของแกนบานพับนะครับ ไม่ได้หนืดมากครับหนืดกำลังดีนะครับ แล้วก็ ไม่มีอาการจอโยกแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เรื่องของงานประกอบเนี่ยมันจะไม่ได้มีอาการ wobble เยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของงานประกอบถือว่าค่อนข้างโอเคพอสมควรเลยนั่นเองนะครับ ส่วนไซส์ขนาดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 16 นิ้วนะครับ ความละเอียด 2.5K 2560 คูณ 1600 นะครับ Panel เป็น IPS นะครับ แล้วก็ refresh rate เนี่ยจะอยู่ที่ 240 เฮิรตซ์นะฮะแล้วก็ค่าความสี sRGB 100%นะครับ แล้วก็ค่าความสว่างตัวนี้สูงสุดนะครับ 500 nit นั่นเองนะครับ แต่ว่าณตอนนี้สเปคที่ขายไทยมีเพียงแค่หน้าจอสเปค IPS เท่านั้นนะครับ ในอนาคตอาจจะมีการเติมสเปคตัวหน้าจอ OLED เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้อง IR Camera นะครับ ซึ่งด้านบนนี้ก็จะรองรับตัว Windows Hello เข้าใช้งานได้เต็มรูปแบบนั่นเองนะครับ แล้วก็จะ built in ตัว Privacy Shutter ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็คีย์บอร์ด โอ้โห อยากให้ดูคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดสวย คือไฟ RGB เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่ชอบไม่อะไร แต่ดูตัวนี้ครับ เพราะว่าเรื่องของ Keycap ที่เขาใช้นะครับ ถ้าสังเกตเนี่ยบริเวณด้านข้างนะครับ มันจะมีการทำเหมือนลักษณะโปร่งแสงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้เรื่องของตัวไฟ RGB มันลอดออกมาทั้งปุ่ม ดูตอนกลางคืนโคตรสวยบอกเลยว่าสวยมาก แล้วยิ่งตัวนี้มีโมเดลสีขาว โอ้โห งานดีนะครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของตัว Full Size นะครับคีย์บอร์ดมีnumpad มาให้นะครับ แล้วก็ไฟ RGB เนี่ยจะเป็น RGB per key นั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ FN key ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีมาให้ครบครันเลยนะครับ รวมถึงปุ่มคีย์ลัดนะครับ HP Omen Gaming Hub ตัวนี้ก็มีมาให้นะครับ แล้วก็เรื่องของปุ่ม Windows Copilot อันนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ที่พิเศษก็คือถ้าสมมติกรณีเราปิดเรื่องของไฟ RGB นะครับ หรือว่าใช้หน้าตอนกลางคืนกลัวว่าจะไม่เห็นเรื่องของตัวปุ่มฟังก์ชันนะครับ เวลาเรากดปุ่มฟังก์ชันนะครับ Omen เนี่ยจะมีการไฮไลท์คีย์ฟังก์ชันต่างๆ ที่สำคัญเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็น FN key นะเพิ่มแสงลดแสงนะปิดเสียงอะไรต่างๆ หรือว่าเปลี่ยนไฟ RGB นะครับตรงปุ่มด้านบน 1 2 นะครับหรือว่าปรับโหมดต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับ feeling การพิมพ์ก็ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดตัวนี้พิมพ์สนุกพิมพ์โอเคเลยนะครับแต่ว่าผมลองใช้แล้วรู้สึกว่า พอ keycap ตัวชุดคีย์บอร์ดมันชิดกันจนเกินไป อาจจะต้องใช้ความเคยชินอย่างนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่พิมพ์สัมผัสเก่งอยู่แล้ว พิมพ์สัมผัสได้สบายๆอยู่แล้ว ผมว่าตัวเนี้ยปรับตัวไม่เยอะเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัว touchpad นะครับที่ขนาดเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะขนาดกลางๆแล้วก็ใช้งานเนี่ยโอเคเลยนะครับส่วนอื่นๆนะก็จะเป็นเรื่องของโลโก้นะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของเอกลักษณ์นะครับที่ยังคงมีอยู่ก็คือตัวเลขนะบอกไซส์หน้าจอที่มีใน HP Omen หรือว่า HP Victus ทุกรุ่นเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเติมคำว่า Max เข้ามานั่นเองนะครับมาดูด้านในของ HP Omen Max 16 เครื่องนี้กันนะครับ อย่างที่บอกครับว่ารุ่นนี้นะครับในปี 2025 HP Omen มีการอัปเกรดเพิ่มขึ้นมานะครับก็คืออย่างหลักๆ เลยชุดระบายความร้อนนะครับ การเปลี่ยนนะครับนำเอาชุด Vapor Chamber นะครับแล้วก็พัดลม แล้วก็ผสมกับ Liquid Metal แล้วก็ Thermal Grease รวมกันนะครับ ปกติ Omen ก็จะใช้ชื่อว่า Omen Tempest Cooling แต่รอบนี้อัปเกรดนะครับ Omen Tempest Cooling Pro นะเพราะฉะนั้นชุดระบายความร้อนตัวนี้จัดเต็มอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับพัดลมนะครับขนาดใหญ่ตัวหนึ่งนะแล้วก็ขนาดกลางเนี่ยตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะแล้วก็เรื่องของชุดซิลิโคนนะครับที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็น Thermal Grease นะครับในชื่อว่า Cryo Compound นั่นเองนะก็จะเป็นการผสมระหว่างตัว Liquid Metal นะครับแล้วก็ Thermal Grease แบบเก่านะผสมรวมกันอยู่ในนี้เลยนั่นเองนะทั้งชิป GPU แล้วก็การ์ดจอนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องนี้ระบายความร้อนเอาอยู่อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของดีไซน์โอ้โหรู้สึกแปลกตา รู้สึกแปลกตานะ ปกติก็จะเป็นดำๆทมินทมินนะครับ แต่ว่าอันนี้มีการเล่นลูกเล่นนะครับ เราก็จะเห็นได้เลยว่าตำแหน่งของชิป CPU นะครับอยู่ตรงไหน ตำแหน่งของ GPU อยู่ตรงไหน อันนี้ถือว่าโอเคมากนะครับ ปกติก็จะดำเงียบไปเลย ส่วนต่อมานะครับแรมนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนี่มีเล่นลวดลายด้วย แล้วก็แรมเนี่ยเขาก็จะให้มาเป็น 32 GB นะครับ เป็น 16 คูณ 2 นะครับ DDR5 bus 5,600 MHz นะครับ แล้วก็ให้เป็นชิป SK Hynix จากจีนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ให้มาจะเต็ม 32 กิกแล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องไปอัปเกรดเพิ่มในกรณีที่เอาไว้ใช้เล่นเกมเป็นหลักนะ เพราะว่า 32 กิกเหลืออยู่แล้ว ส่วนต่อมานะครับตำแหน่ง SSD ก็อยู่ชิด 2 ตำแหน่งนี้เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่เขาใส่ SSD มาให้แล้วนะครับเป็น SSD 1 TB PCIe Gen 5 นะครับ มันจะอยู่ตำแหน่งนี้ครับ ใต้ heat pipe พอดีนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นระบายความร้อน แล้วก็จะมีตัว thermal pad ระบายความร้อนอยู่ด้านในนะครับ ความจุสูงสุดนะ4 TB นะครับ ก็คือ2 TB นะใส่ได้ แล้วก็2 TB ใส่ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับถัดลงมานะครับก็จะเป็นขนาดแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์นะครับ 83 วัตต์อาวนะครับ ตัวนี้เล่นโซเชียล ดู YouTube ดูหนังทำงานจะอยู่ได้ประมาณโดยเฉลี่ย 6 ชั่วโมงบวกลบนะครับระยะเวลาการใช้งาน 6 ชั่วโมงผมถือว่าโอเค พอสมควรเลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กประสิทธิภาพสูงเครื่องนี้นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่า CPU จะเป็นรหัส HX รหัสกินไฟกินพลังงานเยอะ แต่ว่าเรื่องของการประหยัดพลังงานเครื่องนี้ถือว่าทำได้โอเคอย่างมากเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของลำโพงนะครับระบบเสียง DTS:X นะครับทั้งหมด 2 วัตต์ 2 ตัวบริเวณนี้เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ Light bar ด้านล่างบริเวณนี้นะครับ ซึ่งผมโอเคกับดีไซน์แบบนี้นะ ไม่มีสายแพรมาติดฝาหลังไม่มีอะไรพวกนี้ถือว่าโอเค แล้วก็สายแพรอยู่กับตัวเครื่องไปเลย ก็ถือว่าโอเคมากๆ เอาในส่วนของน้ำหนักนิดหน่อยละกันนะครับ HP Omen Max 16 เครื่องนี้นะครับไซส์หน้าจอเนี่ยเขาจะเป็น 16 นิ้วนะครับ ชั่งจริงนะครับ น้ำหนักเนี่ยจะอยู่ที่ 2.74 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรวมกับอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่เขาให้มานะครับ ก็ขนาด 330 วัตต์แบบนี้นะครับ 3.68 กิโลกรัมนะครับน้ำหนักผมว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่เขาให้มานะครับ มาดูสเปคเครื่องรีวิวของ HP Omen Max 16 เครื่องนี้กันหน่อยนะครับ ก็ราคา 125,500 บาทนะครับ CPU นะครับก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 275HX นะครับ แบบ 24 core 24 thread นะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็น 8P core แล้วก็ 16E core นะครับ Boost Clock เนี่ยของเขาสูงสุดอยู่ที่ 5.4 GHz เลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับ 24 core 24 thread มันหมายความว่าตัว core ของ CPU ทำงานกับ thread เนี่ยแบบ 1 ต่อ 1 เลยนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพมันก็จะมากกว่า CPU ที่เป็นแบบ 16 core 32 thread นะครับ 1 core จับ 2 thread อะไรพวกนี้นะ แต่อันนี้นี่ 1 core 1 thread จับคู่กันเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็การ์ดจอเครื่องนี้นะครับก็จะเป็น NVIDIA RTX 5080 นะ VRAM 16 GB DDR6 แล้วก็ค่า TDP นะครับสูงสุดถึง 175 วัตต์เลยนั่นเอง RAM ติดเครื่องนะครับเป็น 32 GB DDR5 bus 5,600 MHz นะครับ แล้วก็สามารถที่จะ up to นะครับ 64 GB ก็สามารถที่จะใส่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนขนาด SSD นะครับให้มาติดเครื่องเลยนะเป็น1 TB PCIe Gen 5 เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ความเร็วการอ่านเขียนระดับ 10,000 เลยนั่นเองนะครับ ส่วนไซส์ขนาดหน้าจอนะก็จะเป็นขนาด 16 นิ้วนะความละเอียด 2.5K 250 คูณ 1,600 refresh rate 240 Hz ค่าความสี sRGB 100%แล้วก็มีค่าความสว่างอยู่ที่ 500 nit นั่นเองนะครับ ส่วนอื่นนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 7 แล้วก็จับคู่กับ Bluetooth 5.4 นะครับ แล้วก็เรื่องของ Windows 7 Home แท้พร้อมใช้งานทันที แล้วก็จะมีbundle ตัวซอฟต์แวร์นะอย่างเช่นตัว Microsoft Office Home 2024 แท้ติดเครื่องไปให้เลยนะ แล้วก็จะมีแถมฟรีพวก Xbox Game Pass ฟรีอีก 3 เดือนให้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ประกัน 3 ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็จะมีประกัน 3 ปี Keep Clean and Keep Cool นั่นเองนะครับ เป็นบริการทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับ 3 ปีนะครับ 1 ครั้งต่อ 1 ปี ก็สามารถที่จะเรียกใช้บริการของทาง HP นะให้มาทำความสะอาดตัวเครื่องได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีประกันอุบัติเหตุให้อีก 1 ปีนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคตัวท็อปสุดของเขานะครับ 125,500 บาทนะครับ แต่ว่าเขาจะมีตัวรองนะครับ สเปค CPU นะครับได้เป็น Intel Core i9 275 HX เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าลดการ์ดจอลงมาเป็น RTX 5070 Ti นะสำหรับคนที่อย่าไม่ได้ซีเรียสจริงจัง gaming ซะขนาดนั้นนะครับ อยากได้งบประหยัด 100,000 ต้นๆ สามารถเอาตัวเริ่มต้นได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูการเล่นเกมจริงดีกว่าว่าชุดระบายความร้อนตัวนี้ที่เขาอัปเกรดมาเอาความร้อนอยู่ขนาดไหนครับ มาดูส่วนของผลทดสอบสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการใช้งานจริงการเล่นเกมการทำงานต่างๆ เอาตัว CPU Z ก่อนเลยนะครับ Intel Core i9 275 HX ตัวนี้นะครับ ถ้าเราดูเรื่องของคะแนน Single Thread เนี่ยคะแนนของตัว Intel Core i9 275 HX เนี่ยก็จะอยู่ที่ 863 คะแนนนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ เทียบกับ CPU บน PC อย่าง Intel Core i9 1390K นะครับ Single Thread เนี่ยคะแนนอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะมากนั่นเองนะครับ ส่วนคะแนน Multi Thread นะครับ คะแนนของตัว Intel Core 9 275HX เนี่ยก็ทำไปได้อยู่ที่ 16,230.5 คะแนนนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Intel Core i9 1390K นะครับ โอ้โห สูสีก็บอกว่า CPU ตัวนี้อยู่บนโน้ตบุ๊กนะ แต่สามารถที่จะสู้ CPU ตัวท็อปของ Gen 13 ได้สบายๆ เผลอๆ Gen 14 ก็ยังสู้ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้อยากประกอบ PC แต่ว่าอยากได้โน้ตบุ๊กตัวจบสักเครื่องหนึ่ง แล้วก็ได้ CPU ตัวแรงนะอย่างตัว Intel Core i9 275HX ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับเอาคะแนนของตัว Cinebench R23 กันบ้างนะครับ ตัวคะแนน Multi Core นะครับก็จะทำไปได้อยู่ที่ 36,039 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Single Core เนี่ยก็จะอยู่ที่ 2,195 คะแนนนั่นเองนะครับ ซึ่งจากผลทดสอบนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าผมเคยทดสอบเทียบไปแล้วนะครับ เทียบกับ Intel Core i9 1490HX ที่เป็นรหัส HX เหมือนกันนะครับ ความแรง Single Core ของตัว R23 นะ แทบที่จะไม่ได้ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าตัวที่แรงขึ้นพัฒนาแรงขึ้น ก็คือเรื่องของประสิทธิภาพ Multi Core นั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับ Cinebench R24 นะครับคะแนน Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 2,043 คะแนนนะครับ แล้วก็คะแนน Single Core เนี่ยก็จะอยู่ที่ 133 คะแนนนั่นเองนะครับ ตัวไฮไลท์เครื่องนี้นะ PCIe Gen 5 ที่ติดเครื่องมาตั้งแต่โรงงาน ความเร็วการอ่านเขียนนะ ความเร็วการอ่านเนี่ยจะอยู่ที่ 1970 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็ความเร็วการเขียนจะอยู่ที่ 8,079 เมกะไบต์ per sec โอ้โห ซึ่งณตอนนี้น้อยนะครับโน้ตบุ๊กตัวท็อปส่วนใหญ่ก็ให้ PCIe Gen 4 แล้วก็ต้องไปอัปเกรดซื้อ SSD Gen 5 มาเพิ่ม แต่ว่าอันนี้ติดเครื่องมาเลย ซึ่งถือว่าโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ปิดท้ายแล้วกันนะครับกับตัวคะแนนของตัว PC Mark 10 นะครับคะแนนของเครื่องนี้เนี่ยก็จะทำไปได้อยู่ที่ 8,305 คะแนนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลทดสอบคร่าวๆแล้วกันนะครับของตัวเครื่อง HP Omen Max 16 เครื่องนี้นะครับ แต่ว่านั่นไม่ใช่ใจความสำคัญ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการเล่นเกมจริงดีกว่าว่าเครื่องนี้สุดขนาดไหนครับ มาดูตัวโปรแกรมซอฟต์แวร์นะครับ Omen Gaming Hub กันก่อนสักหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ ที่มันพิเศษที่เพิ่มขึ้นมาในตัวนี้ในปีนี้นะครับ ก็คือเรื่องของโหมดนะครับ โดยปกติแล้วนะมันก็จะมีแค่หลักๆ Eco Balance Performance นะครับ แต่ว่าในรอบนี้ปีนี้เพิ่มโหมด Unleash เพิ่มขึ้นมานะครับ Unleash โอ้โหแปลเป็นไทยแปลว่าปลดปล่อย นั่นก็คือพูดง่ายๆครับ โหมดสำหรับการ OC นะเพราะว่าเครื่องนี้สามารถที่จะ OC ได้อย่างละเอียดนะครับ ดูดิ อยากจะปรับเรื่องของการใช้พลังงาน ปรับ limit การจ่ายไฟต่างๆ ปรับ ITC ปรับได้นะครับ หรือปรับอุณหภูมิของพื้นผิว ปรับได้เช่นเดียวกันตัวนี้สามารถที่จะปรับได้อย่างละเอียดเลยนะครับ อยากจะปรับเรื่องของพลังงานนะว่าจะจ่ายไปให้การ์ดจอมากกว่า หรือว่าจ่ายไปให้ CPU มากกว่า ตัวนี้สามารถปรับได้อย่างละเอียดเลยนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมติใครที่อาจจะไม่ช่ำก็สามารถที่จะเปิดโหมด Unleash แล้วก็ให้มัน auto ของมันเอง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือใครที่อยากจะเอาไป Undervolt ลดไฟลดต่างๆ เพื่อคุมอุณหภูมิให้เย็นนะครับ ตัวนี้ทำได้อย่างละเอียดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งเนี่ย Intel Core 9 275 HX ปรับได้อย่างละเอียด ปรับได้ทุก core ว่าอยากจะให้ core นี้ boost เท่าไหร่ ให้ core นี้ boost เยอะมากน้อยขนาดไหน ปรับได้อย่างละเอียดเลยนะครับ การ์ดจอก็ปรับได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของซอฟต์แวร์ที่เขาปรับขึ้นมาใหม่ ตัวนี้โอเคมากนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะให้ดูนะครับ ก็คือ Thermal Setting นะครับ ตัวนี้มีการเพิ่มฟีเจอร์พิเศษนะครับ ชุดระบายความร้อนที่เขาเพิ่มขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นการพัฒนาร่วมกับ Intel ด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของ Fan Cleaning นะครับ การทำความสะอาดพัดลมในตัวนะครับ ซึ่งในซอฟต์แวร์เนี่ยเขาจะมีฟีเจอร์ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นการทำให้พัดลมหมุนย้อนกลับนะครับทำความสะอาดตัวเครื่อง ลดการสะสมของพวกคราบฝุ่น หรือว่าที่บ้านใครที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวนะครับ ก็สามารถที่จะช่วยทำความสะอาดตรงนี้ได้ไปในตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัวฟีเจอร์ตัวนี้นะมันจะทำงาน auto เบื้องหลังนะครับในกรณีที่เราไม่ได้ full load นะเปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยๆตัวนี้ก็จะทำงานทุกๆ 4 ชั่วโมงนะครับ หรือเราสามารถที่จะปิดนะครับแล้วก็สั่ง auto manual ได้เองนะครับแต่ผมสั่งนะ ตัวนี้รอบพัดลมอยู่ที่ 1,900 อันนี้คือพัดลมหมุนตามปกติ ผมสั่งครับ ลดรอบพัดลมลดและติดลบครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าพัดลมหมุนย้อนกลับนั่นเองนะครับ นี่ ซึ่งรอบพัดลมเนี่ยที่เขาใช้อยู่ที่ลบ 3,700 รอบต่อนาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ใช้เวลาโดยเฉลี่ยประมาณ 20-30 วิในการทำความสะอาด 1 ครั้งนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะปรับนะครับไม่ให้มัน auto จะสั่งด้วยมือด้วยตัวเองก็ทำได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะครับ มาดูกับเกม Cyberpunk 2077 สักหน่อยนะครับ setting ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็น 2K Native นะครับ แล้วก็ setting จะใช้เป็น Ultra เปิด Ray Tracing นะครับ แล้วก็ยังไม่ใช้ตัว Path Tracing แล้วก็ปรับเป็นความละเอียดแบบ Ultra นะครับ โอ้ยลองปรับเป็น Ultra ก่อน Ultra ปิด Upscale เปิด Ray Tracing Ultra ยังไม่ใช้ตัว Path Tracing นะครับ Ultra หมด แรงดิบนะครับตอนนี้ก็ประมาณโดยเฉลี่ยนะครับ 40 เฟรมนะครับ อันนี้คือ 2K เปิด Ray Tracing นะครับ แล้วก็แรงดิบเราว่าแค่นี้เนี่ย โอ้โห แค่นี้ก็ภาพสวยแล้วนะครับ แล้วก็ เดี๋ยว 40 องศาการ์ดจอจริงปะเนี่ย เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมั้ง ถ้ามันจะเย็นขนาดนี้ 40 อันนี้น่าจะ bug แล้วนะครับสำหรับตัวการ์ดจอ ซึ่งตอนนี้นะครับ CPU จะเห็นว่าเอาอะ CPU ตอนนี้วิ่งอยู่นะครับ ตัว Intel Core 9 275HX นะครับ อุณหภูมิเนี่ยก็ขึ้นลงโดยเฉลี่ย 80 ถึง 90 องศาเลยนะครับ อันนี้คือเล่นในห้องแอร์นะครับ แล้วก็พัดลมนะครับของตัวเครื่องนี้ปรับ auto นะครับไม่ได้ปรับสุดแต่อย่างใด เอาความร้อนอยู่โอ้ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยโดยปกติแล้วโดยเฉลี่ยก็อาจจะอยู่สักแถวๆ 95 แล้วก็ max สุดถ้าเรา benchmark แบบหนักๆเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 100 องศา แต่ว่าสำหรับการเล่นเกมแล้ว 80 ถึง 1 80 ถึง 90 ผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคมากๆเลยนั่นเองนะครับ เอา Upscale DLSS 4 นะครับ แล้วก็ปรับเป็น Quality แล้วกันนะครับ ยังไม่ใช้ Frame Gen ละกัน Frame Gen น่าจะฉีกอยู่แล้วนะครับ โอ้ แค่นี้อ่ะเหลือแล้วครับ ไม่ต้องพึ่ง Frame Gen ด้วยซ้ำไม่ต้องพึ่ง Multi Frame Gen 0 4คูณ3อะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง 70 เฟรม โอ้โห แค่นี้สบายๆนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิ คือยังไงเนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ Vapor Chamber Liquid Metal Thermal Grease 89 90 องศา โอ้โห อันนี้คือเล่นในห้องแอร์นะครับ ซึ่งสมมติถ้าเราอยากจะได้เฟรมที่มันเยอะกว่านี้นะครับ แบบว่า native 2K นะครับ แต่ว่าปิด Ray Tracing ลองดูลองไปเลยนะครับ โอ้โห เหลือๆครับ CPU เนี่ยก็ใช้งานไปอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ย 40%เลยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิก็อย่างที่บอกครับ 85 แล้วก็การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่นะครับ 99%นั่นเองนะครับ เนี่ยเห็นไหมแค่นี้นะครับสำหรับ Cyberpunk 2077 บนเครื่อง HP Omen Max 16 แค่นี้เอาอยู่นะครับ Cyberpunk สบายๆ แน่นอนครับ ลองอีกสักเกมหนึ่งนะครับกับ inZOI นะครับเกม Sim Life ที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานนั่นเองนะครับ เดี๋ยวดูสเปค ตอนนี้เนี่ยก็จะใช้เป็น Full Screen Native นะครับ2560คูณ1600นะครับ แล้วก็ปิด VSync นะครับ ปิด Upscale ปิด Frame Generation นะครับ แล้วก็เปิด Ray Tracing นะครับ แล้วก็ตอนนี้ Setting ปรับเป็น Ultra สุดหมดนั่นเองนะครับ ว่าเกมนี้ Unreal Engine 5 ค่อนข้างที่จะกินสเปคพอสมควรนั่นเองนะครับ ตอนนี้โอ้โห แรงดิบ 2K บนเครื่องนี้ยังไงก็เหลือๆครับ 72 73 เฟรมโดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย CPU นะครับก็ทำงานไปโดยเฉลี่ยนะประมาณ 40%เลยนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติเป็นเกมสไตล์ Open World แบบนี้นะครับ GTA 5 Red Dead Redemption 2 หรือว่าเกม Open World อื่นๆเนี่ยเพราะว่าการที่ CPU มันแรงเนี่ยมันได้เปรียบเรื่องของการประมวลผล render แบบ Real World แบบนี้นะ เพราะว่ามันมีเรื่องของ Event NPC ต่างๆนะครับการ action อะไรต่างๆเนี่ยที่มันจะต้องประมวลผลอยู่ตลอดเวลานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เกมสไตล์ Open World นะครับอย่าง inZOI หรือว่า Red Dead มันเป็นเกมที่เน้น CPU ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับกับเครื่องนี้ครับ HP Omen Max 16 นะครับ นับเอาแค่ภาพรวมดีไซน์ยังคงเดิม แต่อัปเกรดนะครับใช้ตัว Vapor Chamber นะครับแล้วก็ใช้ซิลิโคนโลหะเหลวนะครับผสมกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้นในเครื่องนี้ชุดระบายความร้อนจัดว่าเทพกว่าเดิมมากอย่างพอสมควรนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องของสเปคความแรงอันนี้คือแรงตามราคาอยู่แล้วนะครับ Intel Core i9 275HX นะครับแล้วก็การ์ดจอ RTX 5080 นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหลักแสนนะบางคนก็คิดว่าโน้ตบุ๊กหลักแสนข้อสังเกตอาจจะน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าเครื่องนี้ก็ยังคงมีข้อสังเกตอยู่นั่นเองนะครับที่น่าเสียดาย Thunderbolt ผมรู้สึกว่าราคา 100,000 up Thunderbolt น่าจะเป็น Thunderbolt 5 ทั้งหมด 2 ช่องนะครับหรืออย่างน้อยอย่างต่ำ1ช่อง Thunderbolt 5 1 ช่อง Thunderbolt 4 อันนี้น่าจะพอคุยได้น่าจะพอโอเคขึ้นนะครับแต่ว่าอันนี้ยังได้เป็นเรื่องของตัว Thunderbolt 4 ทั้ง 2 คู่อยู่นั่นเองนะครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะว่าเครื่องนี้ใครชอบหรือไม่ชอบยังไง หรือว่าใครที่คิดว่าจะซื้อตัวท็อปซื้อตัวรองก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้เช่นเดียวกันนะครับเอางี้ดีกว่าคำถามตามสไตล์เพราะว่าเครื่องนี้ราคา 125,500 บาท ถ้าได้เครื่องนี้ไปกรณีผมแจกฟรีแบบว่าผมซื้อแจกได้ไปแล้ว จะเอาไปเล่นเกมอะไร ปรับขนาดไหน หรือว่าเอาไปทำงานในสายงานไหน ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย อันนี้อยากรู้เหมือนกันสำหรับวันนี้ผมเจนไปขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ